กินข้าวกับลาบีจุ้ง
ร บ
หมูฝอยเราแซ่บนี่ค่ะกูสีกน้อยๆน้อยๆนะ กูสีกมันเนียนมันเนียนให้เรา ข้าวกินต้องเห็นแบบนี้เลยเรา
กำลังหาหมองไว้เตียงอยู่ใส่สิเทิงๆหมดละ
กินน้ำบ่ตักเอาน้ำมาไว้ให้เราด้วย
มึงสิมั่งมันให้หยังเฮ็ดให้หยัง
โอ้ว่าจะอร่อยมายายลืมนะ มันจิเก็บ
มึงสิมั่งมันให้หยัง
หก ฝุ่น
ก็เอาออกก็เลยโซฟาขาดแต่อันนี้
เขาสิเขาเขาสิ
มาถิ่มอยู่ทั้ง
สู่เอาเตียงออกดี
มานั่งนอกเลย
เขาสิเขาสิปรับภูมิทัศน์ใหม่
กว่า โล่ง
แล้วอันนั้นก็
เกะกะ
มันก็แพงแต่เตียงนอน
อู้ยเบียนนอนจะเถื่อ
ว่า
มันบ่แน่คือกันได้มึงเมียนเป็นนะเราอาจสินอน <laughs> แต่ขี้มันถูกเราเลยบ่นอน
หกมีแต่ฝุ่นเต็มอัญญะอยู่
พอแล้วมันนอนนะนะ นอนพูด เป็นว่างเป็นว่างอยู่ พี่ก็นอนอยู่นี่
ไม่เอามองอย่างเหือนน่ะนุ้ย
เอาน้ำบ่ น้ำหรือผัก
นะ
โอ้ยถามยายดีกว่าเราละชำนาญในทางเดินแล้ว
เงื่อนปะแงปีมีหมองอยู่หมองนอน เต็มอัญญะอยู่
นี่เหงือกไป น้ำบอกมัน โอ้ยหน่อยจะเราเปียกโคโบเห็น
เนี่ย
บ่เห็นน้ำเขาไป
น้ำเย็นวะ
เออ
กินน้ำเย็นได้ล่ะนั่นนะน้ำบ่เย็นเลยนะ
มันเคยเย็น เย็นแห้งบ่
เย็น
เย็นแล้วเราเย็นเหงือก
มันได้ในในขวดนะนุ้ย
เอากิน
พอแล้ว
กินข้าวบ่ เดี๋ยวยังมึงสด
กินข้าวยังมันไม่เจอ
โอ้ยเราจะเอาให้หมดได้หรือไง
หืม
เราจะเอาข้าวให้หมดได้ อืม อ่า สวยสวยสวยเข้าภาพสวย โอ้เก่งเลยกินลาบกุ้งหมดเครื่องถ้วย
เช้านี่กิน หลายแล้วเช้า
โอ้ยยายเรากินข้าวหลาย เรากินหลายลูกเขาเรากินแซ่บ มันหักมือมือเรามันบกไปสัมผัสซื่อๆนั่นกับเรามันกินยาก เราหยกบวงนะ ไป
โอ้โหลดต่อคิวล่างอะไรนะ
นะ เรา
เยอะละ
รายได้เขาปีใหม่ขนาดนี้เลย
หืม
รายได้เขาปีใหม่ขนาด
เออ ล่างก็ลูกเคยแล้วมั้ง
ลามใหญ่จุด ฝีมือไผลาบกุ้งให้กินฝีมือไผฝีมือไผไผบ่
ปริญญา
เออฝีมือปริญญา หัวหอม กินเถอะดอก
โมก็หวานหวาน
กูมือเนี่ยเขาปลูกนะเวิ้ง
หืม
แค่ตะลุบเขาก็มีน้ำตาลทรายมันจะหวานนะ เขาชวนเพจงานมันหลานนะบ่ไปมันยากนิดหน่อย
หืม
ต่อดอกพริก เป็นรายวันนะส่วนเอื้อควร
รอใส่
ส่วนส่วนเอื้อควรนั่นนี่เอาเป็นซิป เข้าไปเซลวันละสามร้อย
อืม
ผสมเกสรพริกนะบักพริกหวานพริกนั่นนะนะ
อืม
คันบ่ยากนิดหน่อยก็ไปแล้ว ไม่ยากถ้าถ้ารับจ็อบมันเข้าเลี้ยงกบนี่นะเขาก็เลี้ยงกบเลยก็มีรายได้เฮ็ดเลย
ใส่เห็ดกบอ่ะ
ทั้งวันเลยเขาเอื้นไปก็ไปเฮ็ด ไปจ้างรับจ้างเขา แต่บ่ใส่กูขี้กบกูบ่ใส่
อืม
แต่กูสิเอาออกผสมให้เขา
ตักให้มันกินละลายตักให้ย่ากินมันเบิด เสีย
เท่านั้น บ่อละร้อยเขาให้นะ
เหรอ
ขั้นสามบ่อก็สามร้อย
อืม
ขั้นไปหกบ่อก็ได้ไปหกร้อย
ทั้งคนทั้งเอาออกว่า
เออเอาออกเอาเข่าเขาเอาออกแล้วก็ไปเอาเข่าให้เขา ออกผสมนะ คำไหนเป็นอะไร
เห็นเอาขี้ดินใส่จากหลดละวัน
พอได้ใส่ย่อนอยู่ได้ยามกบก็เลย
อืม
บ่อขถากบ่อกับบ่อละร้อย ถากอืมป้ายมันเนี่ยนี่
เหรอ บ่อใหญ่เลยบ่
ซ้ำห้องซ้ำห้องเฮือนมือไปหาตาจ๋าหั่นแหละ บ่อละร้อยนะบางเจ้าก็น้อยกว่านี้
อืม
บ่อละร้อยถากถ้ามันแห้งก็ถากง่ายมันสิยากตอนยามฝนตกแล้วมันเปียกมันถากมันสิถากยาก
อืม
คันเอาออกเขาจะบ่ได้ยากแล้วแป๊บเดียว สามบ่อก็บ่อละสามร้อยสามร้อยเนี่ยนะ
อืม
สามร้อยตัวนะ จับใส่กระสอบจับใส่กระสอบไปเทไปเทนะแป๊บเดียวคันเอาเขาเอาออก เอาออกนะสำบาย มันเก็บใส่เก็บใส่เก็บใส่เลย
ที่บอกไอ้เลี้ยงกุ้งฝอยวะกุ้งเลี้ยงกุ้งฝอย
เราบ่ได้ศึกษาเรื่องดินกับน้ำเนาะ
เลี้ยงกุ้งฝอยเลี้ยงปลาดุกปลาโคเลี้ยงกระปูขาย
โอ้ยกระปูปลาอ่อนขายสิเมิดเลยได้ขายดีโพด
อืม
กระปูนะโลสามสิบผู้ละขาย
อืม
ปลาปลาดุกกับโลแปดสิบ ปลาเข็งโลละร้อย
เขาเลี้ยงหอนหอยขม
หอยก็ เขาให้กินนั่นนั่นกับต้นกล้วย
อืม
บ่อกูนั่นเหลือเพียบอยู่นี่ป้าอ้อเพิ่นเอากระปูมาเลี้ยงใส่ในบ่อที่กูเคยลงปลานะ
อืม
มื้อนี้เพิ่นสิเอากบมาเลี้ยงขุน
เอาปลาเค็งนะมึงไปเลี้ยงเอาปลาเค็งไปเลี้ยง
เอาปลาเค็งนะ
เป็นไง
มันโลละร้อยปลาเค็งปลาเค็งยักษ์นะบ่สามตัวโลนะบ่
เออ
เลี้ยงนะจนเมื่อยเลี้ยงเลย
ตีคือกัน
กูมือ ก็เฮ็ดก็พอได้อยู่ได้คันอยู่บ้านเฮาคันเฮ็ดนะ
อืมลูกก็ใหญ่นะ
บ่กูน่ะมันมีอยู่แล้วอยู่แต่ตูบกู กูปีนะกูเลี้ยงปลาดุกนะปีนี้กูบ่เลี้ยงกูมา มึงสมัครหรือยัง เอบ่อยู่กูละบ่เลี้ยงกูยากไปนอนเผานอนหยังนะมันมันต้องได้เผาพวกนี้นะ
อืม
มันเผาใดเผาเครื่องเผาหมอนนะ ตะกี้ก็คันมีเออยู่ก็มันลงไปนอนเผาอะนะ ที่รักมันอยากหลายเบิ่ง
อืม
วันหนึ่งก็
ลงเกลือ
โอ้ย ทำมันแต่มันบ่ธรรมดา ธรรมดา ธรรมดา ไอ้ขี้ตาบัวก็สันสองขี้ธรรมดา
เหรอ
สันสองก็บ่บ้าผัว โอ้ย